ฤกษ์ผานาที ณ เมืองพาราณสีชาวบ้านตระกูลหนึ่งได้ออกไป ขอลูกสาวจากหัวเมืองมาให้ลูกชายของตน เมื่อตกลงนัดวันแต่งงานแล้ว ก็ย้อนกลับมาถามหมอชีวกะ ถึงฤกษ์ผานาที ฝ่าย อาชีวกะไม่พอใจ ที่ไม่ถามเขาก่อนที่จะกำหนดวันแต่งงานจึงแกล้งบอกไปว่าฤกษ์ไม่ดี ถึงแต่งไปก็อยู่กันไม่ยืดหรอก พ่อบ้านตระกูลนั้น ครั้นได้ฟังก็เชื่อ ครั้นถึงวันนัดแต่งงาน ก็ไม่ยอมจัดแจงพาลูกชายของตนไป เพราะกลัวจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดี ดัง ที่อาชีวกะว่า ฝ่ายเจ้าสาวเมื่อเห็นฝ่ายชายไม่ไปตามนัด จึงจัดการแต่งงานกับชายอื่นไปโดยไม่รีรอ ต่อมา วันหนึ่ง พ่อบ้านตระกูลนั้นพาลูกชายไปแต่งงาน เมื่อไปถึง และทราบว่า เจ้าสาวแต่งงานกับชายอื่นไปแล้ว ก็พากันหัวเสียกลับมา คติเรื่องนี้ การถือฤกษ์ถือยามเป็นเรื่องของคนโง่ แต่คนฉลาดมักจะรีบฉวยโอกาส ตักตวงผลประโยชน์มาสู่ตน โดยไม่ต้อง รอฤกษ์ยามใดๆทั้งสิ้น